สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องกิจกรรมกันหน่อยด้วยความที่มันเยอะมาก กิจกรรมเยอะมากตอนนี้กิจกรรมเยอะมากเลย หลักๆตอนนี้นะสรุปให้ฟังของเดือนมีนาคมนะคะคือเดือนนี้นะ
มีนาครับ
มีนา57เนี่ยนะ มี5กิจกรรมที่ยังไม่ได้ประกาศผลนอกนั้นประกาศไปหมดแล้วถ้าสมมติใครดูคลิปนี้นะคะแล้วคุณร่วมสนุกมาในกิจกรรมอื่นๆที่ไม่ใช่ในนี้ก็คือประกาศผลไปเรียบร้อยแล้วดูรายชื่อประกาศผลได้ในบันทึกของหน้าเพจนะคะ
อืม ครับผมเข้าไปกดดูได้เลย
คราวนี้กิจกรรมที่เหลืออยู่นะคะอันแรกเลยคือกิจกรรม
ขอสามคำ
ขอ 3คำขอ3คำนี่คนส่งมาอื้ออึงมากขอ3คำ ไหนให้ดู ขอ3คำก็เป็นกิจกรรมอันนี้
โอ้มันสว่างไป
ไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวเห็นละกิจกรรมที่เป็นรูปจูงมือเนี่ยนะเป็นกิจกรรมรูปจูงมือแล้วที่บอกว่าให้คอมเมนต์มาคอมเมนต์อะไรก็ได้มา
อ่า
ขอ3คำก็คืออันนี้เป็นแจกพวงกุญแจ กับรูปถ่ายลายเซ็นอันนี้เดี๋ยวประกาศผล23มีนาคมนะคะ
ครับ
แล้วก็เถิบมาเป็นกิจกรรมวันนี้กิจกรรมมันเยอะแยะอื้ออึง กิจกรรม
คุณนุ้ยหาไม่เจอเดี๋ยวนี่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 อย่างนี้
เดี๋ยวนะ
ปึ๊บ
ทำไม่เป็นอีก คราวนี้กิจกรรมเถิบมาก็คือเป็นกิจกรรมแจกปิ๊ก
อ่า
เมื่อกี้23มีนาก็คือประกาศผลวันพรุ่งนี้เนาะ
อืม
ประกาศผลวันพรุ่งนี้23มีนาแล้วก็มีกิจกรรมอันนี้ด้วยกิจกรรมที่เป็นแจกปิ๊ก
จะ ปีก แวบ
กิจกรรมแจกปิ๊กอันนี้
อ่า
เป็น
เรารู้จักกันได้ยังไง
ถามว่าเรารู้จักกันได้ยังไงนะคะก็ให้ไลค์ให้แชร์รูปมาแล้วก็คอมเมนต์รู้จักกันได้ยังไงอันนี้แจกปิ๊กประกาศผลกิจกรรมแจกปิ๊กประกาศผล
อ่า 31 มีนาคม57
31 มีนาคม ทำไงต่อนะ
แล้วก็
ปึ๊บกิจกรรมแจกปิ๊กถัดจากกิจกรรมแจกปิ๊กอันนี้มีกิจกรรม Kick Standing
<laughs> in trend in trend
Kick Standing นี่เห็นเขามีท่าใหม่อะไรกันมากัน
อืม
กิจกรรม Kick Standing อันนี้ก็คือให้ทำท่าที่เขาฮิตกัน Kick Standing ถืออูคูเลเล่ด้วยนะคะแล้วก็ส่งมา
อืม
กิจกรรม Kick Standing นี่เราจะประกาศผลกัน6เมษายน
ครับ57นะ
6เมษายน57จ้ะใช่ก็มีน้องว้าย
ว้ายว้าย
มีน้องส่งมาแล้วด้วย นี่น่ารักมาก
อ่า
ก็ส่งกันเข้ามาได้อีกนะคะ
โอเคหน้ามืดหน้ามืด
กิจกรรมที่3แล้ว
สี่นิ้วดันขึ้น
เสร็จแล้วกิจกรรมถัดไปคือเป็นกิจกรรมแจกโปสการ์ดพร้อมลายเซ็นมี3 ลายแจกลายละ20รางวัลประกาศผลวันที่6เมษายนเหมือนกันก็อันนี้ปักหมุดอยู่หน้าเพจเลยหาง่ายเพราะอยู่บนสุด
อ่า อืม อยู่ขั้นบนสุดครับ
ของหน้าเพจ แล้วก็มีกิจกรรมสุดท้ายที่เพิ่งลงไปวันนี้แต่อันเนี้ยมาเอาจะเปิดหน้านี้อันเนี้ยจะประกาศผลเอ้าทำไงอันนี้จะประกาศผลเลย อันนี้จะประกาศผลเลยเดี๋ยวให้ดูอันนี้ แจกโปสการ์ดพร้อมลายเซ็นคืออันนี้นะมี3ลายก็คือให้เข้าไปในรูปอันนี้ปักหมุดอยู่หน้าเพจเลยให้เข้าไปในรูปแล้วก็แจกอันนี้คือ6
อืม อ่าอ่า
เมษายนใช่ไหม
อืม
ก็มีกิจกรรมสุดท้ายอันนี้คือเป็นแจกตุ๊กตาครูนุ้ยครูจั๋งนะคะคู่หนึ่งก็คือมี2ตัวเลยแจกคู่หนึ่งจะประกาศผลวันนี้ตอน 2 ทุ่ม รีบๆส่งมาอันนี้รีบแจกรีบแจก โอเครวมทั้งหมด5กิจกรรมนะคะนอกนั้น อะไร ที่ไม่ได้พูดถึงก็คือประกาศไปหมดแล้วอย่างที่บอกเข้าไปหน้าเพจเข้าหน้าเพจนี่
อูสว่าง
เข้าหน้าเพจนี่เสร็จแล้วเข้าไปในบันทึกเนี่ยนะคะแล้วเสร็จแล้วก็ไปดูรายชื่อประกาศผลคนที่ได้รับรางวัลจากกิจกรรมต่างๆ
อ่ามันจะมีขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยฮะ
พอดูแล้วรู้ว่าชื่อตัวเองได้นะคะชื่อตัวเองได้คุณก็ส่งชื่อที่อยู่อะไรมาตามกติกาที่ลงไว้ให้แล้วนะจ๊ะ
จ้ะ
โอเคร่วมสนุกกันเรื่อยๆนะคะทุกกิจกรรมเลยนะ
มีมาเรื่อยๆครับ
ขอพูดหน้าเพจทีหนึ่ง www.facebook.com นะคะ
slash atomic นุ้ยนุ้ยแฟน
/atomic นุ้ยนุ้ยแฟร์
อะตอมิกใช้ตัวเอกด้วย